สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับ Kru Yam ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรนั้น เด็กๆ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ นักเรียนครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์กันนะครับ โดยการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เป็นเวลาที่ยาวนานนะครับนักเรียน ดังนั้น เพื่อความสะดวกในการศึกษาประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดี จึงแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ โดยใช้เกณฑ์จากการที่มนุษย์รู้จักคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้ แบ่งออกเป็นสองสมัยดังนี้ ต่อไปนะคะนักเรียนจะเป็นแผนผังนะครับของการแบ่งยุคสมัยนักเรียนเห็นใช่ไหมครับว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จะมีการแบ่งยุคออกเป็นสองยุค ยุคแรกได้แก่ ยุคหินใช่ไหมคะนักเรียน ยุคหินก็จะแยกออกมาเป็นยุคหินเก่า และยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อมาเป็นยุคโลหะนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับจะเป็นสมัยประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์ของเราก็จะแบ่งออกเป็นสมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์นะครับนักเรียน สมัยก่อนประวัติศาสตร์ คือ ยุคสมัยที่มนุษย์ยังไม่ได้ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะครับ การศึกษาเรื่องราวของผู้คนในยุคนี้ จึงศึกษาจากเครื่องมือ เครื่องใช้ที่ส่วนใหญ่ทำจากหินหรือโลหะนะครับนักเรียน นอกจากนี้ยังศึกษาจากโครงกระดูก ซากพืช ซากสัตว์ และถ้ำที่อยู่อาศัย สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จึงแบ่งยุคสมัยย่อยลงไปได้แก่ยุคหิน และยุคโลหะที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ยุคหินนะครับ ยุคหินคือยุคที่มนุษย์นำหินมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ แบ่งตามลักษณะของเครื่องมือหินออกเป็น3ยุค ได้แก่ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมครับ เก่งมากเลย นักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่ามีเครื่องมือเครื่องใช้ในยุคหินปรากฏอยู่เป็นรูปภาพนะครับ ต่อไปนะครับ ยุคโลหะ ยุคโลหะคือยุคที่มนุษย์นำโลหะมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ เช่น สำริด เหล็ก เป็นต้นนะคะนักเรียน แล้วก็จะมีรูปภาพปรากฏอยู่นะคะ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในยุคโลหะนะคะนักเรียน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน คำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นักเรียนครับ แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนจะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ต้นชั่วโมง นักเรียนจะสังเกตเลยว่าคำถามที่คุณครูได้ให้นักเรียนฝึกทำ3ข้อนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เราไปเริ่มทำกันข้อที่1เลยครับ 1. สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นกี่ยุค คิดให้ดีๆนะคะนักเรียนว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ยุค นักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่2 ยุคหินมีการแบ่งออกเป็นกี่ยุค คิดให้ดีๆนะครับ ว่ามีกี่ยุคนะครับ ยุคหิน ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับ ยุคโลหะคืออะไร มีการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้อะไรบ้าง ตอบให้ดีๆนะครับ Kru Yam ได้สอนไปแล้วนะครับว่ายุคโลหะคืออะไร มีการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้อะไรบ้างนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจได้ในไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะครับนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไป นักเรียนได้รับความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ Kru Yam ได้สอนในเรื่องของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ไปก่อนใช่ไหมครับว่าแยกย่อยออกเป็นอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะนักเรียน แยกย่อยออกเป็นยุคหินนะครับ ยุคหินก็จะแยกออกมาเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ และอีกยุคคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ อีกยุคคือยุคโลหะใช่ไหมครับนักเรียน วันนี้นักเรียนได้รับความรู้มากมายเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับนักเรียน อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกับ Kru Yam ได้ใหม่ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ วันนี้ Kru Yam ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ